ถ้าอย่างนั้นเรามาลองเขียนโปรแกรมที่ทำเสร็จแล้วลงใน PLC ดูนะคะ ก่อนอื่นตรวจสอบดูว่าเครื่อง demo เราอยู่ในสภาพปิดสวิตช์ไฟเรียบร้อยหรือเปล่า เปิดฝาครอบที่อยู่ด้านซ้ายของ FX3G แล้วทำการต่อสาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ จากนั้นเปิดเครื่อง demo ค่ะ ข้อระวังตรงนี้คือ กรณีเป็นการต่อ USB กับ FX3G ครั้งแรก ต้องติดตั้ง driver ก่อน ซึ่งสามารถตรวจสอบวิธีการติดตั้ง driver ได้ในคู่มือ Operating Manual ของ GX Works 2 นะคะ ต่อไปทำการติดตั้งปลายทางการเชื่อมต่อของ GX Works 2 ให้คลิกที่ Connection Destination ใน Navigation Window แล้วดับเบิลคลิกที่ Connection 1 จากนั้นหน้าจอสำหรับเลือกการเชื่อมต่อจะแสดงขึ้น ให้เราดับเบิลคลิกที่ Serial USB เลือก USB แล้วกดโอเค เมื่อเสร็จแล้วให้ทำการทดสอบดูว่า PLC เชื่อมต่อได้หรือไม่ โดยคลิกที่ Connection Test หากการสื่อสารกับ FX3G ไม่มีปัญหาให้กดโอเค เป็นการสิ้นสุดการทดสอบ จากนั้นให้กดปุ่มโอเคเพื่อปิดหน้าต่างนี้ค่ะ ต่อไป เรามาลองเขียนโปรแกรมลงใน PLC กันนะคะ โดยให้เลือกเมนู ออนไลน์ แล้วเลือกคำสั่ง Write to PLC จากนั้นให้คลิก Parameter Plus Program และคลิกปุ่ม Execute หลังจากเขียนโปรแกรม PLC เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่ม Close เพียงเท่านี้โปรแกรมก็ถูกเขียนลงไปใน PLC เรียบร้อยแล้วค่ะ